คันเดียวจบ พาทั้งบ้านเที่ยวได้ จริงไหม มาดูกัน ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาเปิดตัวคันแรกด้วย Suzuki APV 1.6 รถปี 2005 ครับ รถตู้มินิแวนขนาดเล็ก 7 ที่นั่งก็เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กครับ กระทัดรัด ขับขี่ดีคล่อง เกียร์อัตโนมัติ รถสภาพดีพร้อมใช้งาน ชุดแต่งรอบคัน สวยมีเสน่ห์ ก็ไปดูตัวจริงนะครับว่ามีเสน่ห์ไหม ภายในสะอาดเบาะผ้าเดิมๆไม่มีขาด สีสวยเงาวับทั้งคัน มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน เครื่องยนต์สมบูรณ์ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนุ่มนวลไม่มีกระตุกประหยัดสุดๆ แอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครบ ซื้อไปใช้งานได้ทันทีทางไกลสบาย เจ้าของเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เราก็ลองไปทดสอบดูครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีต่อให้แล้วถึงปีหน้า 69 ครับ ราคาที่เปิดไว้ 85,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไง ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ อะไรยังไงที่อยู่ในเล่มทุกหน้าดูให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ ราคาที่เปิดไว้ 85,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับคันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดู Isuzu Grand Adventure กันครับ รถปี 2001 ครับ คันนี้ รถเจ้าเดียว รถสวยรับรองไม่มีอุบัติเหตุจมน้ำ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถพร้อมใช้งานเครื่องดี แอร์เย็น สวยเดิมบาง แค่นี้เลยนะครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ ปีภาษีไม่ได้บอกสอบถามหรือดูในเล่มดูครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงกันหรือไม่เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มทุกหน้าผ่านวิดีโอคอลดูเสร็จค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ 88,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดลำปางครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นสนใจแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ หากท่านไหนต้องการข้อมูลใด ๆ เพิ่มเติมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรารู้เท่ากัน สอบถามเจ้าของเอานะครับ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Nissan XCITER 3.0 ครับ รถปี 2003 ครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ 160,000 ครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ดีเซล เบาะหนังรอบคัน ภายในสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ขายตัดสด เท่านี้เลยครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ปีภาษีไม่ได้บอกสอบถามหรือดูในเล่มกันดูนะครับราคาที่เปิดไว้คือ 99,000 บาท ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูนะครับ รถคันนี้อยู่ปากช่องโคราชครับ อันดับแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถดูให้ได้กันเสียก่อนนะครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนไว้รอดูคันใหม่ครับ ขอได้ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกันเล่ม ค่อยมาดูรถครับ ตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถครับต้องการข้อมูลใดๆของรถคันนี้เพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Kia Carnival ครับ รถปี 2003 ครับ คันนี้ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ รถได้เดิมบาง เครื่องเกียร์สมบูรณ์เปลี่ยนนิ่มมาก แอร์เย็นวิ่งเหนือจดใต้สบาย นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ จริงๆแล้วเขามีลงเพิ่มเติมเยอะกว่านี้นิดหน่อย แต่ไปเกี่ยวพันกับคนที่มีชื่อเสียงผมก็เลยตัดออกนะครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเหมือนเดิมครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ดูจากในเล่มผ่านวิดีโอคอลดูครับ เสร็จแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับราคาที่เจ้าของเขาเปิดไว้ 69,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ไปดูรถแล้วเราจะรู้ว่ามีงานเก็บอะไรเพิ่มเติมบ้าง ก็เห็นก็มีรอยกันชน ก็เป็นธรรมชาติของคนขับรถครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ อย่างอื่นก็ไปตรวจสอบแล้วไปต่อรองกันดูครับ รถอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับ ตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ เรามาดูคันสุดท้ายกันครับ เป็นรถตู้คันเดียวที่อยู่ในคลิปนี้ Toyota Hiace หัวจรวดครับ รถปี 1994 นะครับ เป็นหลังคาเตี้ยครับ พร้อมขับใช้งานรับส่งนักเรียนส่งคนงานได้สบาย เครื่อง 3L ดีเซล 2.8 2,800 ซีซีครับ รับประกันเครื่องดีแน่นอนก็ลองไปตรวจสอบดูนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าเลี้ยวง่ายสบาย ระบบแอร์ใหม่เย็นทั่วรถหน้าหลัง เครื่องยนต์ฟิตสตาร์ทติดง่าย ภายในยังดีหลังคาไม่หย่อนที่นั่งเบาะมีครบสมบูรณ์ทุกตัว ล้อแม็กขอบ 17 ยางใหม่ดอกหนา ปีใหม่ดอกหนานี่ก็ต้องไปดูปีอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ละคนปีใหม่นี่ไม่เหมือนกันครับ ระบบไฟฟ้าติดครบรอบคันใช้งานได้ปกติ ภาษีได้เดิมบางมีตำหนิบ้าง รถมือสอง ภาษีกรกฎาคมปี 66 นะครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทครับ คันนี้ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถกันครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Suzuki APV 1.6 ที่อยู่ในคลิปนี้กันนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 8-10 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 11-13 กิโลลิตรครับ เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ 9-11 กิโลลิตรนะครับ ท่านไหนมองหาสนใจรถครอบครัวขนาดมินิขนาดเล็กก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ